หอบหนึ่งอีกหอบสมบังเอารถเด้อดอกไก่ปวดปวดเดินลากขา ของไว้อยู่น่ะ
ไอ้ตรงนี้ใจพากันใจ
เขาอยู่แบบบ่ให้ดอกการอื่นกับบ่ว่าไม่ไปให้
เอาใจ
น้องเขาหอบนึง
เออเดี๋ยวจะหอบ
ขายนี่แต่
เอาควักไปเลยเอา
ขึ้นมาดอก
บ่บ่หลายคนนี่เด้อน้ำก็บ่มีแล้วแบบนี้ก็เอา
ไปควักไป
มีความขายบ่เนี่ย มีความกวนอยู่เนี่ย ที่สามสูบเลย
ยายเกดเราบอกเด้อยายเกดเราบอกเราจะเอางัวมาลงทีเดียวเราจะจงไว้อยู่
เดี๋ยวน่ะพวกกันหน้าแล้ว กับประทันวะ
โอ้ลากขาทั้งหมดกี่คนหลายคน
พวกมาขายลูกปลานำเด้อปลาช่อน
โอ้มันหลายว่ะมัน
เออ
หน่อย
มันมันโอ้ยตอนมาดับของผักตัว
ดินดินแน่นดินบ่แน่นเนาะ
โอ้ยกูเดินกูนั่งกระแทกกดวัชนะเลี้ยวปูดเปียดปูดเปียด
เออ เออดินก็เหลวเดี๋ยวว่าดอก
เดี๋ยวลื่นๆเด้อ
เออ
จะว่าบ่
เพราะว่ามันไถนาดินเดี๋ยว
ว่าใส่ปุ๋ยที่แรกใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยโผมันจะเป็นอย่างนี้แหละลม
ล้ม
กูจะไปซื้อปุ๋ยโผมาไว้อยู่ใส่เงิน
ลองคือเสียง
ไอ้กูมาไว้
แตกๆมา ได้หลายรอบเรื่อง เดี๋ยวหลายอยู่
อย่าเอาไปตากเนี่ย
ว่าทอพอได้ไปจากตัวลงเจ็บกูกินได้อยู่เขากูหมดหรอก
ตากไปตาก ตาก เนี่ยเดี๋ยวชิบถุง
แล้วจะเอารถน้ำลากเราไปหรอกนะกูกินยาไปหรอกนะ
ตากไหน เอาไปตาก
เอารถเข็นหน่อยไปพร้อม แล้วก็ไปย้าย พุทธว่ามันที่ทำอีกได้ก็ได้
หวงไว้ก่อนมันจะย้ายไงอยู่
ย้ายรถวันนี้มันหมดแล้วพายุ
เมื่ออะไรบุก
หมดวันนี้แหละ
พายุมันหมดวันนี้เด้อ
หมดวันนี้แหละ
ถ้าหามันร้อน
มันร้อนกันเลย
มันหลอนดอกถึงเปียกอะไรก็บ่เป็นไรวันเนี่ย
เออ
เขานี่มันเปียกอยู่
อืม
เอาไปหมดนั่นแหละเอาไปหมดไปโป๊กไปไอ้พวก
ยกเว้นเอียงเจนั่นเขาเปียกบ่มีปัญหา นอกจากเอียงมันเจตากได้แดดสองแดดแล้วนี่แม่น
เออแม่น
แม่น
อันนี้มันเป็นเขาสดอยู่ถึงถึงฝนก็บ่เป็นไร
เออ เออ
แม่นกูเคยตากจากผลมาพ่อแย่เลยพากันคน
เออ
ไปประจูเนี่ยพากันหามขึ้นไป
เนี่ยเองก็หามขึ้นก็
เละตุ้มเป๊ะเว้ยไปก็ขนไปนู่น
เอาลงแล้ว หมดตัดเอาจับจับจับจะขนไปนู่นเหรอ
พากันขนไปนู่นบัดทีนี้ยายสาว ยายสาวก็
อืม
ประชอก็ช่วยกันตากอยู่นู่นขนมาย้ายมันถึงมาบ้านอีกหวน
สวัสดีค่ะป๊อปปี้มาดูรถเกี่ยวข้าวอันนี้ดูคนหอบฟางด้วย
นี่น่ะ เอ้ยผัก
ขอบคุณนะคะป๊อปปี้
ไอ้น่ะของตรงหน้าบ้านไปไปไปช่วยเขาขนลงอะไรไปหลักอันนั้นไปน่ะเอามอเตอร์ไซค์หน่อยเนี่ยไปกันเลย
เนี่ยเราใส่ไปหมดทีเดียวอ่ะว่าเราใส่ไปหมดทีเดียว
คนไปว่า
ไปหมดไปดีกว่าครับ
เราบอกเนี่ย
เหลือทำเนี่ยเราบ่วิ่งเนาะ
เนี่ย
มันเหลือทำนั้นนั่นแหละมันสามีใส่ไปขาย
สามรอบ
เอารถกันน้ำไปหลักเอาลานไปก่อนกันงั้น เอารถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
เอาลานไป
พอแล้วให้ที่เกียรติของคนแท้
เอาลานไปปูคอยเขา
เอารถเอารถเข็นหน่อยน่ะไปรถเข็นน้ำไปน้ำแล้วก็ลานใส่ไปเออแล้วกินตักใหญ่รถเข็นหน่อย
เข็นรถเข็นประมาณรถเก๋งเนี่ย รถเข็น
รถเข็นหน่อยอันนั้นน่ะกับบ้านอยู่ในสนามไปให้รถเข็นน้ำไปน้ำ
ไปรถไหนน้ำไปน้ำ
นี่รถเข็นน้ำ
ไอ้ที่เข็นง่าย
น้ำเข็นใหญ่
แต่หา
ชม
เข็นใหญ่
ทำเนี่ยหาทำเนี่ยต่อไปเขาจะปล่อยแล้ว
รถเกี่ยวค่ะ <laughs> ต่อไป
เอามอไซค์ไปเอามอไซค์พ่อไปเนี่ยน่ะ โอ้ยเกลียดอะไร
เนี่ย
เราก็ทำมา
นอนได้
เมื่อวานนี่ผมสั่งผมมาจาก
ได้ได้
บอกให้
ได้จริงครับ
ไอ้บอกว่าเราบอกว่าไอ้เรื่องนี้ทั้งหมด
มัน เนี่ย
ไม่ใช่แม่แต่ของน้องเขา ผมเขาไปเอาไปไหนเอาของไปไปไปตรงนี้ มา บอกให้เขาไปเอา บอกไปเขาไปเอาทั้งหมดเยอะไว้เจ้าของ ไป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 
ขอบคุณนะคะป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็ให้ตุ๊กตาไวไฟมาค่ะสองตัวขอบคุณนะคะ ชมรถเกี่ยวชมรถเกี่ยว เจ๊ตุ่มขึ้นครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ อีกนาทีเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติด